อ๋อ
คือตั้งแต่ ปู่ย่าตายายพ่อแม่เป็นลิเกกันหมดคือผมเกิดขึ้นมาก็ได้ยินเสียงระนาดเสียง
ค่ะ
การแสดงลิเกแล้วครับพี่
โอ้ไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อว่าเป็นลิเก อ๋อเดี๋ยวขอสำเนียงแบบว่าไตเติ้ลไตเติ้ลนิดนึงว่าบ่งบอกว่าการเป็นลิเกเลย
เนี่ย ผมสุดที่รัก โปรดทราบขอก้มลงกราบ ทุกท่าน ประมาณนี้ครับ
โอ้ ยแอบเคิมแม่ยกคะตอนนี้นะคะ
รักเลยอ่ะ
ใช่ค่ะระหว่างที่เราสัมภาษณ์นี้นะคะท่านผู้ชมคะนะคะก็สามารถโฟนอินเข้ามาตั้งคำถามได้นะคะสำหรับ
อ่า
ครับ
สองหนุ่มนี้เดี๋ยวถามต่อเลยอีกหนึ่งท่านเอ๊ะทำไมคือครอบครัวเห็นบอกว่าเป็นพี่น้องกัน
ใช่ครับ
เราอีกคนนึงคือกดดันใช่ไหมคะ
แต่ว่า <laughs> น้องแสดงลิเกมาก่อนครับ
อ๋อน้องแสดงก่อน
ใช่
คือมันไม่ได้กดดันหรอกครับ แต่มันสมเพชตัวเองครับ
เอาทำไมล่ะคะ
มันทำไมอะมันเกิดอะไรขึ้นคะ
มันเป็นอย่างนี้ครับ
มันเป็นยังไงอะ
อ่า
คือผมเนี่ยเป็นลิเกมาก่อนพี่ชายผมนานมากครับ ผมเป็นลิเกมาประมาณตั้งแต่อายุ6 ขวบอะครับ
อ
พ่อืแม่จับเล่นลิเกมา
ม
แต่ตอนผมเล่นลิเกนี่ผมจะเล่นเป็นโกงครับ
โอ้เล่นตัวโกง
เล่นตัวโกงตลอดเลยครับ แล้วก็เล่นตัวโกงมันไม่ล้ำใช่ไหมพี่ล้ำไม่เป็นร้องก็ไม่ดีเขาเลยไม่จับเป็นพระเอกนี่ดิ
อืม
โอ้โห
ไอ้ยาเขาเรียกว่าเกิดจากกอง
เกิดจากโกงมาเลยครับ
คือจากตัวโกงพลิกผันมาเป็นพระเอกนะคะ
ครับมันเลยหนักใจครับ
อืม
ล้ำก็มือมันไม่ได้อะ
มือไม่ได้ด้วยโอ้ แล้วทำยังไงคะถึงได้แบบว่าบังคับตัวเองมาเป็นพระเอกได้
ก็นี่ครับพี่ชายครับต้องมาเกี่ยวเข็นอย่างหนักเลยครับ
แล้วอยากจะฟังไตเติ้ลจากตัวโกงมาเป็นพระเอกค่ะท่านผู้ชม
อ่ะ
อ่ะ
ขอเป็นบทโกงเนี่ยครับบทพระเอกนี่เรายังไม่ถนัดเดี๋ยวมันจะทับลายกัน
โอ้ คุณผู้ชมคะบทพระเอกไม่เคยถนัดค่ะถนัดบทโกงอ่ะเรามาดูพระเอกบทโกงกันดีกว่านะคะท่านผู้ชม
อ่า อ่ะลองดูลองดู
สวัสดีครับแฟนๆที่เนืองเน่าฟังกันหน่อยเสียงผมมันไม่หวานหยดย้อย มันไม่อร่อยฟังลงๆให้ท่านผู้ชมจงนั่งเช็คว่าจะเลือกพระเอกหรือโกงหรือโกง
<laughs>
พระเอกอันเนี้ย
เอ
อ๋อ
ของแท้ต้องแบบนี้นะคะ
ต้องแบบนี้ครับของแท้เนี่ย
โอ้สุดยอดมาก
ดูห้าวๆนะดูแข็งๆแต่ว่าก็ยังเพราะอยู่ยังมีสำเนียงของลิเกอยู่
ใช่ครับ
แล้วมีแต่พระเอกแล้วนางเอกของเราล่ะคะ
อืม
ในขอนางเอกร้องสักท่อนได้ไหมครับ
อ้าย
ได้ไหมพี่
อันตัวนางเอกก็ไม่ใช่ตายแล้วนะอ่ะเดี๋ยวให้สองหนุ่มพูดถึงนางเอกบ้างนะคะเป็นตัวแทนนิดนึงว่าเอ๊ะได้ข่าวว่านางเอกเนี่ยก็อายุน้อยไม่แพ้กัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับจริงแล้วน้องคือน้องนางเอก
ค่ะ
ผมคือเป็นน้องแท้เป็นน้องบุญธรรมครับ
อ
อ๋อ
คือืน้องจะประกวดร้องเพลงมาก่อน
ม ค่ะ
คือจะประกวดร้องเพลงตามงานต่างๆแล้วก็ได้รางวัลมาหลายๆชิ้นครับแล้วทีนี้
อืมค่ะ
น้องร้องได้แล้วทีนี้ก็มาฝึกเรื่องการรำคือเรื่องการรำนี่มัน มันสามารถฝึกได้ครับ
อ๋อค่ะ
แต่จริงๆแล้วเรื่องการร้องเนี่ยมันจะยากกว่า
อ๋อก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการร้องเนี่ยคือมันต้องแบบฝึกใช้เวลานะคะแต่ว่าเรื่องของการรำเนี่ยใครเขาก็แบบสามารถเรียนกันได้ง่ายๆนะคะ
ใช่
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาถามกันอีกนิดนึงค่ะสำหรับหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะแล้วไม่มีการแบบเบี่ยงเบนไม่ใช่เบี่ยงเบนทางเพศนะคะอ่ะเบี่ยงเบนว่าเดี๋ยวนี้ศิลปินดาราที่เราเห็นเนี่ยเขาก็จะแบบไปทางเกาหลีบ้างเนี่ยเราเคยคิดที่จะเปลี่ยนแนวบ้างไหมอ่า
อ่า เออ
จริงๆแล้วผมเคยนะครับผมเคยคิดเพราะว่าตอนผมช่วงวัยรุ่นตอนประมาณอายุประมาณม.1 ม.2 ม.3 ประมาณนี้
ค่ะ
อืม
ผมก็จะอยู่แต่กับเพื่อนๆ
ค่ะ
คือก็จะเล่นดนตรีสากลอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมเล่นกีตาร์ด้วยครับแล้วก็ร้องเพลง
อืม
แต่ทีนี้คือ ได้ยินคำที่แม่พ่อกับแม่จะบอกตลอดว่าเราเป็นพี่ทำไมเราไม่
อืม
น้องยัง เก่งกว่าอีกคือเราเป็นพี่แท้เราก็มานั่งคิด
โอ้เป็นตัวโกงที่เก่งใช่ไหมคะอืม
ใช่เราก็มานั่งคิดว่าทำไมน้องเราทำได้เราจะทำไม่ได้ทีนี้
ค่ะ
อืม
ตอนที่ผมแสดงใหม่ๆคือเป็นคณะที่มี เด็กเป็นเพื่อนๆรุ่นเดียวกัน
อืมค่ะ
ตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะสนุกดีเล่นกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยแต่พอทีนี้งานมันเริ่มมีทุกวัน
อืม
พอมันเริ่มมีงานทุกวันจนกลายเป็นติดเลยกลายเป็น สายเลือดไปเลย ก็เลยเข้าเลือดเลยโดยที่ เราก็อย่างสมมติวัยรุ่นเราก็ติดตามหมดเลยครับแต่ จริงๆแล้วศิลปะไทยผมว่า มัน มีความละเอียดอ่อนแล้วก็มีความสวยงาม
อ๋อ คือมันแบบว่าคือทิ้งวัฒนธรรม
ใช่
ไทยไม่ได้จริงๆแล้วก็อยู่ที่ครอบครัวด้วยนะคะที่ปลูกฝังคุณผู้ชมคะเด็กไทยขนาดนี้นะคิดได้แบบนี้ต้องถือว่าสุด
ใช่
ถือว่าเยี่ยมมากเลยอ่ะและอีกหนึ่งท่าน
ยอดมากๆเลย เออเป็นตัวโกงที่น่าแปลกมากเลยนะคะคุณผู้ชมคะถ้าส่องกล้องเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าดูจริงๆนะดิฉันทักเลยครั้งแรกไม่มีใครทักด้วยแต่ดิฉันทักคนแรกว่าเหมือนคุณกุ้งสุธิราชเออคล้ายมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับผมนะครับผมไม่คิดจะเปลี่ยนแนวครับ
ทำไม
ผมก็เป็นแนวผมอย่างนี้ครับ
อ่
อืม
ใช่ครับเพราะว่าลิเกนี่ผมถือว่าเป็นรากเหง้าของความเป็นไทยครับผม
า อืม
เพราะว่าบางคนก็อาจจะดูว่าลิเกเชยบ้าง
ค่ะ
ลิเกเป็นสิ่งที่แบบว่าไม่ทันสมัยบ้าง แต่คนที่ดูถูกผมก็คิดว่าน่าจะดูถูกบรรพบุรุษของตัวเองครับ
อื
ใช่เพราะคนเราเกิดมาเป็นคนไทยครับผม
ม โอ้โห
เราต้องรักษาวัฒนธรรมไทยไว้
สุดยอดมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม
นี่ถือว่าถูกเลยนะเพราะว่าหลายๆคนที่สมัยนี้ที่วัยรุ่นเขานิยมกันก็จะมีเพลงไทยสากลไป
ใช่แล้วค่ะ อ่า
เกาหลีไปคือไม่ใช่ว่าชอบไม่ได้แต่
สองคนนี้ อ่า
ใช่ครับ
ว่าคือเราก็ยังคงอนุรักษ์นะคะวัฒนธรรมไทยอยู่อ่
ใช่ครับ
สองคนนี้ไม่เคยทิ้งนะท่านผู้ชมค่ะ
า
ขึ้น
อ่ะ
ร้องเพลงวัยรุ่นแต่ก็ยังร้องเพลงก็แบบร้องเพลงวัยรุ่นบ้างแต่
อ๋อ
ก็ลิเกก็ได้
เดี๋ยวได้ข่าวว่าท่านผู้ชมคะมีอัลบั้มแล้วด้วยมีแบบว่าผลงานเพลงของตนเองอยากจะลองฟังแบบสักท่อนหนึ่ง
ว้า ว
มีแบบว่า title ให้เราอ่ะบทใครก่อนคะใครก่อน
ให้พระเอกดีกว่าครับ
พระเอก อ๋อพระเอกมาแรงแซงทุก
พระเอกก่อน
จริงแล้วเพลงนี้ผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเป็นเพลงเกี่ยวกับบูชาครูครับ
โค้ง ค่ะ
ซึ่งชื่อเพลงของผมเป็นเพลงแรกในชีวิตคือชื่อเพลงว่าบูชาพ่อแก่
อ่า
คือพ่อเอกชัยศรีวิชัย
อ๋อคือ
ท่านเป็นคนทำดนตรีแล้วก็คือเป็นคนเรียบเรียงให้ว่าจริงๆแล้วเพลงนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเพลงที่ อาจารย์แต่งให้เอามาร้องเพลงออกแขกหน้าเวทีเฉยซึ่งเป็นร้องเปิดการแสดงแต่พอร้องให้พ่อเอกฟังแล้วพ่อเอกก็เลยทำเพลงทำดนตรีให้
ค่ะ
ผมก็ดีใจที่ว่าคือเพลงแรกเราทำให้พ่อเอกชัยคือ
ก็คือครูของทั้งสองท่านนะคะก็เป็นพ่อเอกหรือว่าคุณเอกชัยศรีวิชัยนั่นเองใช่ไหมคะ
แล้วเพลงแรกก็คือเป็นเพลงของพ่อแก่ซึ่งพ่อแก่ก็เป็นครูของศิลปินหลายๆแขนงใช่ไหมครับพี่แล้วก็
อืมค่ะ
ถ้าพูดถึงลิเกก็ต้องนึกถึงพ่อแก่
อ๋อโห
ใช่
อ่ะมีแบบว่า sample ไหมคะอยากจะฟังค่ะพระเอกนะคะท่านผู้ชมคะ
เอาจักหน่อย
อาจจะหน่อยอ๋อ ได้หลายภาษาค่ะ
จุดธูปจุดเทียนกราบเสียงพ่อปู่เป็นผู้ ให้ศิล เหล่าศิลปินได้ร่วมสืบสาน ประมาณนี้ครับ
โอ้ยแทบจะรำตามเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านค่ะฝากผลงานว่าเอ๊ะเสียงเพราะกันแบบนี้นะคะแล้วก็นะคะ คิดว่าเลยนะว่าใครที่แบบว่าติดต่อทั้งสองท่านเนี่ยไปแสดงตามงานรับรองว่าสนุกแน่นอนเลยโดยเฉพาะตัวโกงนะคะท่านผู้ชมค่ะหน้าตาดูโกงมากเลยไม่ใช่ค่ะ อยากให้ทั้งสองท่านค่ะช่วยแนะนำว่าจะติดต่อนะคะไปแสดงงานที่ไหนทำยังไงได้บ้างค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากผลงานนะครับ บันทึกการแสดงสดซึ่งจะมีออกวางแผงในเร็วๆนี้
อ๋อ
ปลายเดือนกรกฎาคมนี้ชื่อเรื่องว่ารักสองแผ่นดินนะครับได้พ่อเอกชัยศรีวิชัยและก็คุณสุเทียมสินค้าสวรรค์นะครับเป็นโปรดิวเซอร์จัดทำแล้วก็พ่อเอกชัยศรีวิชัยร่วมเล่นด้วย
ค่ะ โอ
ครับ
้
ซึ่งผลงานนี้เราตั้งใจทำกันมากแล้วก็เป็นศิลปะไทยอยากให้ทุกคนคิดว่าจริงๆแล้วศิลปะประเพณีของวัฒนธรรมเมืองนอกก็มีความสวยงาม
ค่ะ
แต่ของคนไทยก็มีความสวยงามไม่แพ้กับเมืองนอกเหมือนกัน
สุดยอดค่ะเราคือสรุปแล้วนี่ข้างๆดิฉันนี่เล่นเป็นตัวโกงหรือว่าพระเอกด้วยคะ <laughs> เนี่ย
ในเรื่องผมเป็นพระเอกครับผมเป็นพระเอกครับ
อ่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องนี้ลิเกคณะหลายคณะอาจจะเล่นเรื่องนี้นะครับเป็นพระเอกที่แบบหวานๆครับแต่ผมมาเปลี่ยนบทแล้วไม่ใช่เลยครับ
โอ้โห
คือผมเป็นคนพลิกแพลงครับผม
ท่านผู้ชมคะเรื่องนี้ขอบอกเลยนะว่าหนุ่มแนทเนี่ยเปลี่ยนพลิกแพลงตัวเองเลยนะคะ
พลิกแพลงครับประวัติศาสตร์ครับ
โอ้ถ้าใครอยากจะดูนะคะท่านผู้ชมคะต้องดูซีดีที่กำลังจะออกนี้ใช่ไหมคะ
เรื่องรักสองแผ่นดิน
ครับผม
เชิญชวน
ก็ผมก็ขอให้ ช่วยกันซื้อนะครับเพราะว่าในอัลบั้มนี้มีผมร้องอยู่แค่หนึ่งเพลงครับ
โอ้โห อยู่ตรงช่วงไหนคะช่วงไหนคะเดี๋ยวจะจับตา
ไม่รู้ครับช่วงไหนแต่เพลงเดียวครับฟังกันให้ดี
โอ้
ขอร้องกันหลายเพลงผมเพลงเดียวครับ
โอ้สุดยอดมากเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้อ้อมค่ะเดี๋ยวเราเปิดสายโฟนอินดีกว่านะสำหรับใครที่อยากจะโฟนอินตอนนี้ค่ะ 026641013 ค่ะขอสักหนึ่งสายนะคะพูดคุยกับทั้งสองท่านหนุ่มหล่อนะคะกับคณะลิเกนะอะไรอ่ะ
เทพบุตรสุดที่รั
โอ้
ก
เดี๋ยว
มา
จำได้ไง
ที่ชื่อที่มานะคะไม่ต้องบอกแล้วนะว่ามาจากทั้งสองหนุ่มหล่อนี้นะคะ
ครับ
อ่ะสายทันไหมคะ 026641013 ค่ะ
ใช่แล้วนะคะโทรเข้ามาพูดคุยสดๆในรายการกันนะคะแล้วก็ลุ้นรับของรางวัลกันไปเลยมีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย
จริงๆแล้วมีบอกเลยว่าสายของเรานะคะแบบว่าจะดีเลย์นิดนึงดังนั้นค่ะแม่ยกที่บอกว่าเนี่ยโทรไม่ทันค่ะวันนี้นะคะใครที่อยากจะติดตามผลงานของทั้งสองท่านนี้นะคะมีเบอร์ไหมมีเบอร์
นี่
มีเบอร์ด้วยอ่ะเตรียมจดกันให้ดีเลยค่ะบอกเลยจ้า
ครับผมก็ติดต่อที่เบอร์ 089 ครับ
ค่ะ
089 9230 นะครับ ย้ำนะครับ 089 แล้วก็ 089 9230
ค่ะ แล้วก็ติดต่อทางไหนได้อีกคะ
ทางบริษัท EGM ครับ เป็นบริษัทใหม่ คือเอกเพชร Global Media นะครับ เป็นทางบริษัท ครับผม
ไม่คิดจะโปรโมทบ้างเหรอคะ
ผมไม่รู้จะโปรโมทแล้ว
อ่ะมีสาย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 ค่ะ
มีสายแล้วเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านทักทายเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วนี่แม่ยกตัวจริงเลยนะคะ
เสียงเบาจังเลย
สวัสดีครับผมเสียงดังหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
เสียงเบานิดนึงนะคะ
ชื่อน้องเบนนะคะโทรมาจากอยุธยาค่ะ
โทรมาจากไหนนะครับ
ค่ะ
อยากจะถามพี่แน็กว่าพี่แน็กกินอะไรคะหน้าตาน่ารักมากเลยค่ะ
อุ้ย
โอ้ย
นั่นไง
จ้างมาเท่าไหร่คะคุณ
เยอะไป500ครับ
เดี๋ยวทักทายก่อนนะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อคุณอะไรคะ
ค่ะ
ค่ะชื่อคุณอะไรคะ โอ้สัญญาณไม่ดีนะอยู่ไกลทะเลนิดนึง
สัญญาณไม่ค่อยดี อืม
มีสายไหมคะตัดไปแล้วบอกแล้วนะคะว่าตัวร้ายนะ
อ่า
นี่คือแค่นิดเดียวแล้วนะครับ
แสดงว่าคุณแน็กกี้ทักทายเขาแรงเกินไปคุณผู้ชมกำลังตกใจ
ใช่แล้ว สายสะดุดกันไปเลยนะจ๊ะ
นะคะอ่ะอย่างนี้ดีกว่านะคะช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกกันไปว่าฝากกันไปแล้วนะคะสำหรับ ผลงานดีๆนะคะใครที่บอกว่าสนใจอยากจะ ชมผลงานหรือว่าติดต่อไปโชว์แสดงที่ไหนนะคะก็โทรเข้ามาที่รายการเราหรือว่าติดต่อโดยตรงก็ได้นะคะอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลงานดีๆนะคะกับลิเกวงนี้เลยค่ะเทพบุตรสุดที่รักค่ะ
ใช่แล้วค่ะ นี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเป็นว่าเบรกนี้พักสักครู่กันแล้วกันค่ะเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมานะคะ